หรือถวายโลงศพ นั้นชาวพุทธได้เชื่อว่ามีอานิสงส์มีพลานิมีพลาผลมากมาย ก็จึงขออนุโมทนาบุญกับสมาคม
呃，今天供养的款目呢，总共呃十七万两百一百泰铢。我们佛教徒认为，寺观的功德是一种大功德，有无量功德的果报。
อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญ
愿
ที่
啊，愿此功德的威力。
ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาโดยลำดับ
啊，大家一起供奉供养的功德。
ขออานิสงส์แห่งบุญนั้นจงเป็นผลสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย
愿此功德回报各位。
ขอท่านทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
愿各位远离一切哀苦、各种疾病和灾难。愿各位快乐，直到永远。祝福各位。萨ธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา
สัพพีติโย